สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับผม
และผมเปอร์สุวิทย์กรมอมรนันท์ครับผม
ที่นี่รายการหนึ่งวันเดียวกันนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวที่คุณเคยเห็นในมุมที่คุณไม่เคยรู้ครับผมแล้ววันนี้เราสองคนนะครับต้องมาปฏิบัติภารกิจเป็น Location Man
ไอ้ Location Man เนี่ยผมว่ายังสงสัยอยู่ว่าคืออะไรฮะ
คือคนที่จัดหาสถานที่ต่างๆเพื่อใช้ในการถ่ายทำโฆษณามิวสิกวิดีโอหรือว่าภาพยนตร์ครับผม
อืม และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเป็น Location Man ตัวจริงเลยครับเขามีวิธีหาสถานที่สวยๆให้เราได้ดูกันนะครับ ติดตามได้ในหนึ่งวันเดียวกันวันนี้ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผม
อ่ามาใช่ครับ
พี่ยอด ครับผม
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดู location อันหนึ่งพอดีพี่ได้รับโจทย์เป็นลักษณะของบ้านริมคลองที่มี
ครับผม
ครับ
ศาลาริมน้ำวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงเรือซึ่ง
นั่งรถไฟ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เหรอ
ถนนเนี่ยมันจะไม่ได้ไปทางในลายของคลองเราจะไม่ให้เห็นในความต่างของความเป็นศาลาพี่ไปติดต่อเรือก่อน
โอ้รอนบกใช่ไหม
ทำไมกลัวเรือเหรอ
สวัสดีครับ
ผมขอติดต่อเรือไปที่คลองอ้อมนิดนึง
ก็ ชั่วโมงห้าร้อย
อืม
สามร้อยได้ไหมครับ
สามร้อยก็ตกลงราคาส่วนตัวก่อน
ได้ไหม อ่า
อ่า โอ้ขอบคุณมากครับ
เออใช่ใช่
แล้วอย่างนี้เวลาเราเป็น Location Man เนี่ยครับขั้นแรกต้องทำยังไงบ้าง
ครับ คือเอ่อประเด็นแรกเราคงต้องทำการบ้านก่อนเช่นกำหนดโซนหรือจุดที่เราไป survey ดูอ่าอย่างสมมติว่าโจทย์ที่เราจะเป็นลักษณะของบ้านริมคลองเราเราก็คงต้องดูว่าในคลองคลองที่เราจะไปเนี่ยมันมีใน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 ความเป็น location นั้นๆอยู่ไหม
เวลาเราไปขอเขาว่าเราใช้ location เขาในการถ่ายทำอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ให้ป่ะครับ
มันมีหลายองค์ประกอบครับอย่างเช่นความความไม่สะดวกของเขาความเป็นส่วนตัวอันนี้อันนี้ก็มีความสำคัญอยู่เหมือนกันพรีเซนเตอร์ก็มีก็มีผลสำหรับการการให้พื้นที่ดาราคือใคร ตัวสินค้าเป็นอะไรเกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยว
มีอย่างนี้ด้วยฮะ มีอย่างนี้ด้วย
เพราะอยากเจอดารา
เพราะว่า อ่าถูกต้อง
ครับผมพี่ยอดครับเป็นมายังไงถึงมาทำอาชีพนี้ได้ครับผม
ตัวพี่เคยทำ Prop Master Prop Man ในแง่ของหาของประกอบฉากมาก่อนเหมือนจุดอิ่มตัวมั้งฮะเราก็เลยเปลี่ยนลาย ซึ่งซึ่งการการเปลี่ยนลายของการมาทำ location เนี่ยมันก็จะท้าทายในแง่ของของความแปลกใหม่โดย concept มันก็ไม่ต่างกันคือการทำหาของประกอบฉากก็คือการหาสิ่งของมาเข้าร่วมเฟรมการทำ location manager ก็คือเหมือนกับการหา location เพื่ออยู่ในหนังเรื่องเดียวกันอะไรอย่างนั้นมากกว่า
สมมติผมดูหนังจบเนี่ยมันมี end credit ขึ้นนะครับผมตำแหน่งของพี่นี่เรียกว่าอะไรครับ
เอ่อ location manager ภาษาไทยมันคือผู้จัดการฝ่ายสถานที่
ย้ายมาทำ location นานแค่ไหนแล้วครับ
ก็เกือบสิบปีแล้วครับ
แปลว่าสต็อกสถานที่ทั้งหมดพี่ต้องเก็บไว้เยอะมาก
เป็นหมื่นเลยมั้งฮะวิธีการเก็บของพี่เราก็จะแยกเป็น building ทุ่งหญ้า คลอง แม่น้ำ ทะเล
พระอาทิตย์ก็ขึ้นไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
แล้วงี้ตั้งแต่รับงานมาเนี่ยครับโจทย์ไหนที่เขาเขาให้ไปหาแล้วมันยากที่สุดแล้ว
ถ้าโจทย์ที่รับมายากก็คือบ้านแต่ถ้าในแง่ของการทำงานถ้าถ้าถามพี่เนี่ยทำงานกับทะเลยากสุดบางบางพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้มีจุดขึ้นลงโดยง่ายเรื่องการขนของคุมโซนการคนการนักท่องเที่ยวหรือการพื้นที่บางที่เนี่ยเราก็อาจจะทำงานยาก
หา location ทีหนึ่งครับพี่พี่ใช้อะไรบ้างครับ
โดยโดยปกติเราไปดูกันเนี่ยสองคน buddy เนี่ยก็จะมีหน้าที่คือเทียบไซส์เราอาจจะไม่ต้องเสียเวลาเรื่องวัดเราอาจจะใช้ความสูงของจอห์นนี่ว่าสูงเท่าไหร่แล้วเราลองให้จอห์นนี่ลองไปยืนวิธีสำคัญของการหา location อีกอย่างหนึ่งก็คือทิศเรื่องแสงแดดพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนตกทางไหนอันนี้มันก็เกี่ยวกับการวางแผนของการถ่ายทำอยู่เหมือนกัน
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดตอนเช้าอยากต้องการแสงฝั่งนี้แต่ไปยืนอีกฟากของตึกทั้งเช้ามันก็เงาทั้งนั้นเลยไม่ได้แสง
อ่า ถูกต้องเรื่องเงาอะไรอย่างนั้นการมา survey แบบเนี้ยพอเราเจอสิ่งที่น่าสนใจเช่นวัดหรือความเป็นทางเดินอย่างเงี้ยอ่าทางเดินอย่างเงี้ยน่าสนใจเผื่อเป็นซีนอื่นสำหรับหนังเรื่องอื่นหรืออะไรต่างๆเราก็อาจจะเก็บผ่านกล้องก็ได้เป็นสต็อกหรือแบบบรรยากาศความดำเนินชีวิตของผู้คนแถวเนี้ย
แล้วเก็บไว้ผ่าน ครับผม
มันอาจจะเป็น reference เสื้อผ้า costume เป็นอย่างนั้น
ก็คุณตาแถวนี้ก็ควรจะแต่งตัวแบบนี้
อันนี้ก็มันอาจจะมาจากเราก็ได้ อ่าเดี๋ยวเราลองขึ้นดูถ่ายต้นไม้หรือดูบรรยากาศเป็นของแถมตรงนี้
อ๋อดูว่า วัดนี้สามารถใช้ในเรื่องอื่นๆได้หรือเปล่าอะไร
ใช่
อย่างนี้เวลาทำงานก็มีการแข่งขันกันไหมครับว่ามี location man หลายคน
อ๋อไม่ครับไม่ไม่ไม่
แล้วแต่จ้างแล้วถ้าเกิดเขาอยากเห็นมุมข้างบนอย่างนี้พี่ต้องขึ้นไปถ่ายป่ะฮะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น เออไม่ครับไม่คือคือคือผมเชื่อว่าโดยโดยจินตนาการภาพของผู้กำกับหรือทีมงานเนี่ยเขาจะ make sense ในแง่ของมุมอยู่แล้ว
ครับผมงี้ความท้าทายของการเป็น location man อยู่ตรงไหนครับพี่
ความท้าทายของมันก็จะเหมือนเหมือนกับว่าเราต้องเป็นตาให้กับผู้กำกับเราต้องสรรสรรหาในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้ทีมงาน happy หรือในแง่ของภาพของหนังออกมาได้ได้ดีตามที่ความต้องการของเขาอะไรเงี้ยสมมติว่าเขาบีบมาเป็นบ้านทรงไทยเราอาจจะไม่ได้มองเป็นบ้านบ้านบ้านทรงไทยก็ได้เป็นลักษณะของทรงแปลกๆที่มี character ของมันเราก็มีสิทธิ์ที่จะ present เหมือนกันอันนี้มันก็คือเสน่ห์
แต่เราก็ถ่ายเก็บไว้อ่าผมว่าเจ๋งอย่างหนึ่งของอาชีพนี้ก็คือเขาได้เที่ยวด้วย
ครับ
เหมือนทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย
มันเป็นการเที่ยวนะแต่แต่มันก็คงมีแรงกดดันอยู่เหมือนกันบ่ายไปแล้วเรายังไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปหนึ่งเลยอันเนี้ยมัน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 ก็สร้างแรงกดดันให้ให้กับเราเหมือนกันมันก็อาจจะไม่ไม่ได้สนุกก็ได้
แต่ถ้าบางวันแบบออกไปแล้ววิ
ไม่ได้
ถึงเย็นแล้วไม่เจอ
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งถามว่าเย็นเย็นนั้นเย็นนั้นหรือคืนนั้นเนี่ยเราก็คงต้องรีบกลับมาทำการบ้านหรือในแง่ของการหาข้อมูลหนักเป็นสองเท่าสำหรับวันรุ่งขึ้นว่าคราวนี้แหละเช้านี้เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะต้องได้ในสิ่งที่เราควรจะมีได้แล้ว
ไม่เจอเลย
อันหนึ่งที่เรากันลืมคือการถ่ายชื่อของ location นั้นๆไว้
เราถ่ายไปแล้วเมื่อกี้
วัดนี่ไงวัดขวัญ
อ่า
เออ
เมือง
อุ้ย
ฟังฟังดูแล้วเนี่ยนะฮะพี่ก็ทำอาชีพเหมือนคล้ายๆกับนักธุรกิจหรือพ่อค้าเหมือนกันนะคือ
ครับ present
สินค้าของพี่คือสถานที่ที่เก็บไว้ในสต็อกนี่เนี่ย
แล้วถ้าเกิดผมสมมติบังเอิญเนี่ยผมมีหนังเรื่อง